สวัสดีทุกทุกท่านคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรดวงสตาบารมีเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามบารมีเงินแสนเงินล้านได้บังเกิดกำเนิดขึ้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆ บารมีเงินแสนเงินล้านนั้นหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทําธุรกิจค้าขายการเงินการงานจะมีความราบรื่นมีความมั่นคงถาวรด้านการเงินการงานนั้นตัวของพวกท่านจะทําแทบไม่ทัน เพราะว่าด้านการงานจะหลังไลเข้ามาทุกทิศทุกทางด้านการเงินก็เส้นเดียวกันเมื่อการงานหลังไลเข้ามาการเงินก็จะหลังไลเข้าตามตัวของพวกท่านนั้นตั้งใจเอาไว้ให้ดีๆถ้าเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ใส่เรื่องบังเอิญแต่เป็นโชคสตาบารมี ได้โดนบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้นได้มาเห็นคลิปนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีของพวกท่านอย่าลืมพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในขึ้นพลังแห่งบุญขอให้โชคลาบขววมั่งข้างล่ำรวยควมโชคดีหลังไหลเข้ามา สู่ครอบครัวของข้าพระเจ้าแล้วตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้เอาสิ่งที่ท่านต้องการบารมีเงินแสนเงินล้านจะลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอนจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นอย่าลืมหยิบจับลอตเตอรี่สักสองใบสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนดวงสตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบุญไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผลนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเปิดการทำนายลายสำนักของอาจารย์ซื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นมองปลายหมอสางหมอรักอาจารย์ภัยสารแสนไซและอาจารย์อื่นๆอีกมากมายได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงสตาบารมีโดดเด่นไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามจะมีความมัง่งคั่งร่ำรวยควมโชคดี บาระมีเงินแสนเงินล้านจะหลังไลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางด้านการงานนั้นตัวของพวกท่านถ้าทำอยู่ข้าราชการก็จะได้เหลือนยศถาบรรดาศากักด์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักสูงทรงแน่นอนถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกโนนั้นจะมีโครงการใหญ่น้อยหลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แน่นอนเมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้วการเงินก็จะลังไลเข้ามาจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อสายตาเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านในปี67นี้ จะมีการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงฉะนนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งสิทธิ์อธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้จะกลายเป็นจริงในปี67นี้ด้านสุขภาพร่างกายในปี67 อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะการงานดีการเงินดีแต่สุขภาพไม่ดีนั้นนั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิตฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดีการเงินดีแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลา พักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลังไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่านด้านความรักคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตาคนอบอ้อมอารีช่วยเหลืออุ้มสูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิตสัสนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รักที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียรดเสึ่งกันและกันแล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนด้านความมั่งคั่งร่ำรวยตัวของพวกท่านในปีห7นี้จะมีโอกาส ที่ร่ำรวยและมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนเพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้วสุขภาพร่างกายดีแล้วความรักดีแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะลางลเข้ามาเส้นเดียวกันไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขายผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในปีห7นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแห่งความโชคดีที่สุดะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คําว่าข้าพเจ้าอยู่ในขึ้นแห่งบุญขอบุญญาบารมีความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวย หลังไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจวางอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านการเงินการงานด้านสุขภาพและความรักความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดี บาระมีเงินแสนเงินล้านบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลให้ตัวของพวกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอนด้านการเสียงโชกเสียงสตาเสียงวาสนาเสียงบารมีนั้นถ้านตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของพวกท่านหยิบจับอรอรเตอรี่ สักสองใบสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่นเงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆบารมีได้บังเกิดแล้วไม่เสือ่อก็อย่าได้ลบลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งมีความเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอสร้างหมอรักอาจารย์ไพศาลแสนไซหมอปายและอาจารย์หลายๆายสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าลาหูเปลี่ยนแปลงข้างยิ่งใหญ่โศกราบาระมีปีมังกรทองขวาม,มั่งข้างร่ำรวยนั้นจะหลังไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเสือ่อด่านการทำนายโชคชะตาบารมีไม่อยากเสื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี67นี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญ100%เอร์เซให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรักฉะนนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีความโชคดีของชีวิต แบบนี้ต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากซองสิบซองราศีแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวย บาระมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง